นี่เป็นตัวอย่างการ comment ต์ใน music video ตามหัวข้อ Stereotype และ Mean World Syndrome สำหรับ music video ของวง Ice Nine Kills เพลง Welcome to Horrorwood ก็เริ่มกันเลยนะคะ Generally แปลว่าโดยทั่วไปแล้ว people understand that men in suits are educated and reliable. คนจะเข้าใจว่าผู้ชายที่ใส่สูทแบบดูสุภาพแบบนี้นะคะ ก็จะมีการศึกษาแล้วก็ไว้วางใจได้ People may feel safe ก็คนก็จะรู้สึกปลอดภัย when they are with men with this stereotype เมื่อเขาได้อยู่กับผู้ชายที่มี stereotype นี้นะคะ ก็คือแบบว่าใส่สูทดูมีการศึกษาอะไรอย่างนี้นะคะ This music video breaks the stereotype นะคะ music video นี้ก็แบบว่าขัดแย้งกับ stereotype ทั่วไปที่เราเข้าใจ Let's guess นะคะ ก็ลองเดาสิว่า If some people are exposed to this kind of media for a long time ถ้าบางคนเนี่ยก็ได้รับชมสื่อประเภทนี้เป็นเวลานาน Maybe the media are not this music video แม้ว่าสื่อนี้จะไม่ใช่ music video ก็ตามนะคะ They may feel unsafe เขาอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัย when they have to work in an office with men in formal suit เมื่อเขาต้องทำงานในออฟฟิศที่มีผู้ชายเนี่ยใส่สูทประเภทแบบที่คุณเห็นในวิดีโอนี้นะคะ very formal นะคะ ดูสุภาพดูเป็นทางการ That's called mean world syndrome นั่นก็เรียกว่า mean world syndrome นะคะ ขอบคุณมากที่รับชมกดไลค์กด subscribe ด้วยค่ะ